หอมบัวแล้วนะคะ หอมแขกเป็นดอกแล้วนะคะ ปลูกใส่ล้อรถนะคะ หอมบ้านสวนนะคะ บ้านสวนเรา อันนี้ต้นข้าวโพดนะคะ หอมใหญ่มาก อันนี้ผักปังนะคะ ผักปังม่วงกับผักปังขาวนะคะ หว่านเมล็ดกำลังโต อันนั้นต้นพริกนะคะ ต้นพริกกับมะเขือ แล้วเราจะเก็บหอมไปกินที่บ้านนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ หอมแขก เด็ดเอาตรงต้นๆมานะคะ ให้มันงอกใหม่ นี่นะคะ ใบใหญ่มากเลย ไม่ได้ใส่ฝุ่น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ เอาแต่ไอ้นั่นมาใส่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันสวยแล้ว ใส่ขี้เถ้าถ่านที่ดังไฟนะคะ ดังไฟ ดังฟืนนะคะ เศษขี้เถ้า เศษถ่านก็เลยเอามาใส่ นี่นะคะ ต้นพริก ใส่ต้นพริก ขี้เถ้าถ่านนะคะ หอมสวยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ บ้านสวนนะคะ พวกนี้จะเป็นต้นพริกนะคะ พริกกำลังสวยค่ะ พริก ปลูกพริกไว้กินนะคะ